ครับสวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับในหัวข้อที่เราจะมาพูดคุยกันเนี่ยก็ยังอยู่ในเรื่องของการที่จะเตรียมความพร้อมนะครับในการสมัครรับเลือกตั้งนายกเทศมนตรี และสมาชิกสภาเทศบาลนะครับในคลิปนี้นะครับเราจะมาพูดคุยในเรื่องของคุณสมบัติกันต่อนะครับสำหรับผู้ที่จะสมัครรับเลือกตั้ง ซึ่งในคลิปนี้เนี่ยเป็นเรื่องของ การที่บุคคลที่จะสมัครเนี่ยนะครับเคยต้องโทษจำคุกนะครับเดี๋ยวเราลองมาดูนะครับว่า เคยรับโทษจำคุกแบบไหนที่สามารถจะสมัครรับเลือกตั้งในครั้งนี้ได้นะครับสำหรับการที่เราจะต้องมาเน้นย้ำในเรื่องของคุณสมบัติตรงนี้บ่อยๆนะครับเพราะว่าวันนี้เนี่ยถ้าเราไม่มีคุณสมบัติหรือมีลักษณะต้องห้ามในการสมัครรับเลือกตั้งนะครับวันนี้มีอัตราโทษที่ค่อนข้างรุนแรงนะครับก็คือ ในมาตรา 20 เนี่ยเขาได้บัญญัติไว้นะครับว่าผู้ใดลงสมัครรับเลือกตั้งโดยรู้อยู่แล้วว่าตนเองเป็นผู้ขาดคุณสมบัติหรือมีลักษณะต้องห้ามในการสมัครรับเลือกตั้งต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่1ปีถึง10ปีและปรับตั้งแต่ 20,000 บาทถึง 200,000 บาทและให้ศาลสั่งเพิกถอนสิทธิ์เลือกตั้งของผู้นั้นมีกำหนด20ปี ก็หมายความว่าสมัครรับเลือกตั้งไม่ได้ตลอดระยะเวลา20ปีเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้จึงต้องมาดูนะครับให้ชัดเจนมาศึกษาให้ดีว่าเรามีคุณสมบัติหรือไม่นะครับสำหรับผู้ที่เคยได้รับโทษจำคุกที่สามารถจะสมัครรับเลือกตั้งได้นะครับในมาตรา 50 เนี่ยเขาได้กำหนดลักษณะของบุคคลที่เป็นบุคคลต้องห้ามมิให้ใช้สิทธิสมัครรับเลือกตั้งนะครับที่เกี่ยวข้องเนี่ยนะครับในวงเล็บ 7 เขาได้กำหนดไว้นะครับว่าผู้ที่เคยได้รับโทษจำคุกโดยพ้นโทษมายังไม่ถึง5ปีนับถึงวันเลือกตั้งตรงนี้สมัครรับเลือกตั้งไม่ได้นะครับแต่ถ้าเลย5ปีไปแล้ว ก็สามารถกลับมาสมัครรับเลือกตั้งได้นะครับแต่ก็มีข้อยกเว้นนะครับถ้าเป็นความผิดอันกระทำโดยประมาทหรือความผิดลหุโทษตรงนี้ไม่ได้จำกัดระยะเวลานะครับ เมื่อเราพ้นโทษออกมาแล้วเนี่ยนะครับเป็นความผิดโดยประมาทหรือความผิดลหุโทษพ้นโทษออกมาวันไหนเนี่ยก็มีคุณสมบัติในการสมัครรับเลือกตั้งได้นะครับแต่ถ้าเป็นได้รับโทษจำคุกในกรณีอื่นๆยังไม่ถึง5ปีเนี่ยสมัครไม่ได้นะครับ ก็มีข้อยกเว้นอีกนะครับถ้าเป็นโทษตามวงเล็บ9นะครับก็คือ ต้องคำพิพากษาถึงที่สุดให้ลงโทษจำคุกเพราะกระทำผิดตามกฎหมายว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตตรงนี้สมัครไม่ได้เลยนะครับหรือในวงเล็บ10เนี่ยนะครับเป็นความผิดเกี่ยวกับการทุจริตตามประมวลกฎหมายอาญาในเรื่องของการกู้ยืมเงินการฉ้อโกงประชาชนในเรื่องของยาเสพติดนะครับในเรื่องของการพนัน ในเรื่องของการป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์ การป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินตรงนี้นะครับถ้ามีโทษจำคุกในข้อ 10 ในวงเล็บ 10 เนี่ย สมัครรับเลือกตั้งไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับในความผิดอื่นๆนะครับที่ได้รับโทษจำคุกและก็พ้นโทษมาแล้วนะครับ5 ปีก็สามารถสมัครรับเลือกตั้งได้นะครับแต่ถ้าเป็นความผิดอันได้กระทำโดยประมาทหรือความผิดลหุโทษเนี่ยไม่จำเป็นต้องรอให้ครบ5 ปีนะครับ พ้นโทษวันไหนก็สามารถสมัครรับเลือกตั้งได้ทันทีนะครับครับเดี๋ยวเรามาติดตามข้อมูลข่าวสารและเรียนรู้สาระดีๆในคลิปหน้าสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ